เข้าไปด้วย เข้าไปด้วย
คนมาก้าวก้าวเลยก้าวเลย
ครับผม
อ่ะ
เพชรอ่าวไทยวันนี้เป็นไงบ้างน้อง
ก็เหนื่อยหน่อยครับวันนี้ครับ
เหนื่อยยังไงฮะ
น้ำหนักครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ช่วงนี้น้ำหนักใหญ่ร่าง
ฝนตกฝนฝนตก
แล้วก็ที่บ้านฝนตก
อ๋อคือกำลัง
น้ำท่วมเนี่ย
เอ้าเหรอ
<laughs> ครับผม
น้ำท่วมบ้านเหรอ
ครับไม่ได้นั่นเลยไม่ได้ทำมาเลยน้ำหนัก
ฝนตก
โอ
ครับ
้
ไม่ได้วิ่งเลยตั้ง
ปกติชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าอะไรครับร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า
วันนี้ต้องชกวันนี้ชกเท่าไหร่วันนี้
วันนี้ร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
หมดไหมเนี่ยวันนี้เดินตั้งสี่ห้ายกอ่ะฮะ
ก็มีเหนื่อยเหนื่อยหน่อยครับ
เหนื่อยหน่อย
ครับ
ครับ
เป็นไงพอใจฟอร์มการชกตัวเองไหม
ก็ พอใจครับ
พอใจอยู่ใช่ไหม
ครับ
เราคิดว่าเราได้อะไรบ้างอ่ะวันนี้
ได้ลูกแข็งแรงครับ
เออในลูกแข็งแรงอ่ะนะ
ครับ
คู่ชกเป็นไง
ก็
มือ
ฝีมือ
เออ
เก่งครับ
ชกเพชรยินดีชนะกี่ครั้งอ่ะนี่หลังจากที่ข้ามวิกมา
ชนะ มาสองไฟต์ชนะสองครับ
โอ้โหชนะสองไฟต์ตั้งเป้าไว้ที่ไหนน้องอยากอยากเป็นแชมป์ไหม
ก็ อยากครับ
พิกัดเท่าไหร่อะคิดชกดีที่สุดอ่ะ
น่าจะร้อยสามสามสิบสามเอ็ดนี่
อ๋อร้อยสามสิบนะได้ไหมเนี่ยร้อยร้อยสามสิบได้ไหม
ครับ ครับ ครับได้ครับ
อ่าเป็นไงบ้างตอนนี้โอเคไหมอยู่ตัวยังหรือไง
ก็โอเคครับ
อยู่ตัวแล้ว
ร่างกายสมบูรณ์
มีอะไรที่ต้องมีอะไรที่เราคิดว่าเรามันยังแบบขัดขัดเขินเขินมีไหมมีตรงไหนบ้าง
มีครับช้าอย่าง
อ่าช้า
ครับ
อะไรอีกอะ
ลูกหนักลูกแรงครับ
อ๋อลูกหนักของแรงต้องต้องไปต้องไปเสริมมาใช่ไหม
ไปเสริมต้องเสริมครับผม
อ่าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
จังหวัดนะฮะ
นครศรีธรรมราชครับ
อ๋ออยู่ใต้เนาะเอ้าน้ำท่วมเหรอที่บ้าน
ครับ ฝนตกครับน้ำกำลังจะท่วม
อ๋อฝนตกช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกฝนตก
ครับ
เป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนัก
ครับผม
เออเอาเอาเอาขอบคุณใครบ้างครับวันนี้ชาวชนหน่อยแล้วอืม
ก็ ขอบคุณนาวินขอบคุณหมวดบูนก็ขอบคุณ
อ่าดรดรดรพงศ์
ดรพงศ์ครับ
อ่าอ๋อ
ดรพงศ์เพราะว่าต่อไปไฟหน้าจะเปลี่ยนเป็นพอวิเศษยิมครับ
โอ้
ใช้พอวิเศษยิมให้เลย
ไม่ได้ใช้
ไม่ไม่มีการอะไรนะให้ให้ใช้เฉยๆ
เออ
ให้ใช้พอวิเศษยิมเพราะว่าดรพงศ์เขาชอบ
โอ
เขาบอกเขาชอ้บมวยตั้งแต่นี้ไฟแรกแล้วเฮ้ยเด็กคนนี้ผมชอบมากเลย
ครับครับผม อืมอืม
ผมขอใช้สีเสื้อได้ไหมบอก ไม่เป็นไรดรอ่าดรพงศ์ไม่เป็นไรผมไม่ได้ให้ไม่ต้องอะไรมาให้ผมอ่าเวลานั่นมาฉีดยาให้เด็กให้บำรุงให้เด็กแค่นั้นเองไม่ไม่ต้องมาการอะไรกัน
ครับผม เออ เออ วันนี้ วันนี้เท่าไหร่ฮะวันนี้ดรพงศ์ฉีดยาเท่าไหร่ครับวันนี้มีไหม
อ่า
สองหมื่นครับ
น่าจะสองสามหมื่นประมาณนั้นครับ
โอ้
ก็แกเพิ่งมาด้วยไง
โอเค ครับครับผมครับผม
แกก็เพิ่งนั่นก็ให้ใช้เที่ยวหน้าใช้พอวิเศษยิม
อืมอืมอืม
ก็คงเขาคงนั่นอ่ะ ดูแลอยู่
ครับผมครับผมอ่ะแล้วอันนี้น่าจะเป็น
นะครับ เอาผมมั่นใจนะ ผมมั่นใจแรกแล้วเด็กคนนี้ต้องดังครับผมมั่นใจ
อ่านะครับอ่ะตามที่หมวดบุญวันนี้